ทุกท่านกำลังอยู่ในการแข่งขันรอบ สามสิบหก คนสุดท้ายของสาย A กับโจทย์เพลงครูสุรพลโทนวนิก วันนี้มีเพียง สอง คนเท่านั้นที่ได้ไปต่อ จะใช่คนที่คุณหวังไว้หรือไม่ มาร่วมลุ้นไปพร้อมกัน
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับ คุณครูสอนภาษาอังกฤษจากบุรีรัมย์ครับและยังเป็นผู้ที่ได้รับปุ่ม
ครับ
Golden Voice จากแม่เมาด้วย
นี่
และในโจทย์เพลงของคุณครูสุรพลโทนวนิกนะครับ บทเพลงที่เธอจะเลือกมาร้องในวันนี้ครับ พิษรักครับ
แล้วด้วยความผู้แข่งขันคนนี้ครับคุณแม่
ค่ะ
แม่เป็นคนกดปุ่ม Golden Voice ให้เขาด้วย แม่คาดหวังอะไรจากโชว์ชุดนี้
ก็หวังว่าเขาคงจะไม่ทำให้อีฉันผิดหวัง
นี่ กดดันเลยกดดันเลย
กดดัน
มาเรียบเรียบ
ครูใหญ่ส่งมาด้วย
กดดันมาก
นะฮะ
ซึ่งผมเชื่อว่าคุณอิวจะต้องทำได้ดีอย่างแน่นอนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังบทเพลงพิษรักจากคุณอิ้วกันเลยครับ
ครับ เรียบร้อยไปเลย
ผ่านเข้ารอบ สามสิบหก คนสุดท้ายมา เพราะว่าแม่เมากดปุ่ม Golden Voice ให้ค่ะ ก็น้ำตาไหลเลย เพราะว่าเป็นคนบทน้ำตาตื้นมาก มันปลื้มปิ่มค่ะ ในตอนที่รู้ว่าซีซั่นเจ็ดเนี่ยเขาเปลี่ยนโจทย์ยามต่างๆ เป็นโจทย์ครูเพลงค่ะ ในสายของอิวนะคะ จับฉลากแล้วได้โจทย์เพลงของครูสุรพลโทนาวนิกค่ะ ตอนนั้นก็สมองเบลอ ไม่รู้ว่าครูเพลงท่านเนี้ยเขามีเพลงเยอะมากขนาดไหน พอไป search ก็เลยรู้ว่า โอ้โห เพลงที่ท่านทำไว้อะมันเป็นเพลงที่เป็นเพลงอมตะเยอะมาก ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รับโจทย์เพลงแบบที่เป็นครูเพลงค่ะ เราจะอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจริง ๆ แล้วครูเพลงแต่ละคนสร้างผลงานไว้เป็นผลงานที่ทรงคุณค่าเยอะจริงๆเนี่ยค่ะสำหรับในรอบ สามสิบหก คนสุดท้ายนี้นะคะ อิวก็ได้เลือกเพลงพิษรักนะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นเพลงที่มันน่าจะเหมาะกับตัวเราที่สุดค่ะ การเตรียมตัวแข่งขันในรอบ สามสิบหก คนของอิวนะคะ มันเป็นช่วงที่เปิดเทอมแล้วด้วย แล้วก็ต้องดูแลชมรมดนตรี ต้องดูแลเครื่องดนตรีหลาย ๆ อย่าง ก็ซ้อมค่อนข้างน้อย แต่ว่าก็จะต้องหาเวลาพยายามหาเวลาซ้อมให้ได้
You มี potential ที่จะไปต่อได้ แต่ you ต้อง you ต้องสิ่งที่ต้องแก้คือโน้ตตัวต่ำที่ครูแค่แก้ให้ลูกเสมอ ตัดร้อนคำว่าตัดมันหายไปเล่าใหม่ยืดอกอึ๊บเออเล่าใหม่
ค่ะแล้วก็ขอบคุณครูเจี๊ยบที่ช่วยดูให้มาก ๆ ค่ะสำหรับในรอบ สามสิบหก คนสุดท้าย ก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้อิ้วด้วยนะคะ ขอให้ทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วทุกคนภูมิใจอีกสักรอบหนึ่งขอบคุณค่ะ
อยากจะถอนพิษที่ข้างฝังใจ พิษรักที่คุณฝากไว้ ช่างแสนร้ายกาจ ถึงเป็นไข้ กินยาก็ยังหายขาด แต่พิศวาสตัดไม่ขาดอนาจใจ ไม่ควรรีบรักให้เกิดระทม พิษรักนี้มันคืนคงตรอมตรมมองไม่ เหมือนในอก หมกเพลิงราวภูเขาไฟ ตัดรอนถอนพิษไม่หายก็เปรียบดังตายไปแล้วทั้งเป็น อยู่ตรงไหน เปรียบเหมือนอยู่ในป่าช้า อยู่กลางแสงจ้าเหมือนคนในตาไม่เห็น เบิ่งตาลอยคอยรักทั้งเช้าทั้งเย็น พิษรักมันบีบมันเข็น ไม่เป็นอันกินอันนอน อยากจะถอนพิษที่ข้างฝังสวงพิษรักที่คุณหลอกลวงทำฉันร้าวรอน ฟังในเลือดเชือดกายต้องตายแน่นอนโอ้ความรักทำเดือดร้อนถ้ารู้มาก่อนไม่รีรักเลย อยู่ตรงไหนเปรียบเหมือนอยู่ในป่าช้า อยู่กลางแสงจ้าเหมือนคนในตาไม่เห็น เมืองตาลอยคอยรักทั้งเช้าทั้งเย็น พิษรักมันบีบมันเค้น ไม่เป็นอันกินอันนอน อยากจะถอนพิษที่ข้างฝังสวง พิษรักที่คุณหลอกลวงทำฉันร้าวรอน ฝังในเลือดเชือดกายต้องตายแน่นอน โอ้ความรักทำเดือดร้อนถ้ารู้มาก่อน ไม่รีรักเลย
ร้องดีมาก ดีดีมาก
คุณนิ
โอ้
ว
โห
โอ้ตายแล้วตายแล้วผิดรักผิดรักเชิญฮะเชิญด้านนี้เลยครับ
เป็นไงบ้างฮะ ร้องจบแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะ
เหมือนคนอกหักร้องเพลงมากๆเลยครับชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างเหรอฮะ
อุ้ยมือสั่น
ฮะ
โอ้ก็รันทดพอสมควรค่ะ
โอ้โหพี่น่าถ่ายทอดดีเชียว
เออถ่ายทอดดีมากเลย
รู้สึกยังไงตอนที่แม่มาบอกว่าก็อย่าทำให้แม่ผิดหวังแล้วกันรู้สึกไงฮะ
อืมได้รับปุ่ม Golden Voice ด้วยกดดันไหมฮะ
ก็ก็กดดันค่ะ
กดดัน
ปุ่มนี้เริ่มสร้างความเครียดให้กับเรา
<laughs> ครับ ครับ
แต่แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกว่าเออฉันจะทำให้เต็มที่มันมีแรงผลักเหมือนกันค่ะอยากจะไม่ให้แม่เมารู้สึกว่าเสียใจที่ได้กดให้เรา
ครับ
นี่แต่เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการกันบ้างดีกว่า
ครับ
ก็เริ่มต้นจากใครไม่ได้ คนที่กดปุ่ม Golden Voice ให้กับคุณนะฮะแม่เมาส์ครับ
ครับ
คราวนี้ดีใจที่หนูสามารถทำให้คนเห็นว่าหนูร้องเพลงได้หลายรูปแบบ คราวที่แล้วอาจจะเป็นเพลงที่หนักหนา ซึ่งหนูก็ทำได้ดี แต่คราวนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็ชัดถ้อยชัดคำให้เห็นว่าไอ้พิษรักเนี่ยมันเป็นยังไง คุณใช้เสียงของคุณได้เป็นประโยชน์มาก แต่คุณก็ไม่ได้ร้องตาม The Hot Pepper เพราะว่า Hot Pepper จะเป็นคนร้องประสานกันสองคน อันนี้เป็นอีกลักษณะหนึ่งให้ฟังให้ดูอย่างเข้าใจแต่หนูเก่งมากลูก
ขอบคุณแม่เมาครับอาการ
ขอบคุณแม่เมาครับ
อ่ะมาพูดถึงการร้องของอิ้ววันนี้นะครับไม่มีข้อกังขาในเรื่องของการร้องอยู่แล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟังอิ้วร้องเพลงเมื่อรอบออดิชั่นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้ร้องเสถียรมากยังไม่เจอผู้เข้าแข่งขันคนไหนในซีซั่นนี้ที่ที่ทำได้แบบคุณนะครับอันนี้คือเก่งมาก แต่อย่างนี้ครับ สำหรับพี่กันนะพี่รู้สึกว่าครั้งที่แล้วเราว้าวมากๆเลยว้าวจน
อืมอืม
ใช่
กระทั่งแม่เมาส์กด Golden Voice ใช่ไหม แล้ววันนี้ถามว่าว้าวไหมมันก็ว้าวครับแต่ จะทำไงให้ให้มันมันมากกว่าว้าว
กลายเป็นอะไรฮะโวย
โวยเนี่ยจะทำไงให้มันโวยเนี่ย
เลยว้าวไปโวยอย่างเงี้ย
สำหรับผมมารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยาก
ครับ
อ่ะยากนะยากนะ
ยากยาก
อืมใช่ใช่
ยาก แล้ววันนี้พี่รู้สึกว่ามันยังไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่
เหมือนกับว่า set bar ไว้สูงแล้วนะฮะ
อืม
เขาเปิดหัวมาแบบโอ้โห หนัก
อืม
คือดีมากนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือโดยรวมมาตรฐานคือดีหมดไม่มีไม่มีที่ติแต่ว่าจะทำไงให้เราว้าวมากขึ้นในรอบต่อๆไปนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ยอดเยี่ยมครับ
เห็นด้วยกับพี่กันอย่างยิ่งเลยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมไม่ได้เรื่องยากเลยอิ่วพี่เห็นตรงอิ่วร้อง improvise ตรงที่ ad-lib ออกมา เอาตรงนั้นมาช่วย เอาตรงนั้นมาใช้ให้เกิดความว้าว เพราะตรงนั้นอ่ะมันเป็นจุด peak ที่แบบโอ้โห มาแล้ว แต่ว่าถ้ามันเข้าอยู่ในเนื้อได้ มันจะทำให้เพลงนี้แบบโอ้โห สมบูรณ์เพราะทุกอย่างอิ่วไม่ได้มีอะไรที่ ที่จะต้องติเลยไม่มีไม่มีการเขียนอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าอันนี้เราเข้าใจแล้วว่าเวลามันอยากจะได้อะไรอ่ะสิ่งที่เราอยากจะได้มันมีอยู่เนาะอิ้วนะขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณพี่โจ้ครับอ่ะพี่กบครับ
ขอบคุณพี่โจครับท่านสุดท้ายครับพี่กบครับ
คุณครูอิวมันเป็นปกติที่เราได้ยินอิวมาแล้วโดยเฉพาะได้ปุ่ม Golden Voice คนจะเปรียบเทียบ พี่กบก็เปรียบเทียบ แต่พี่กบอยากจะบอกว่าวันนี้อิวทำ ในส่วนที่พี่กบดูเนี่ยได้ดีมาก
โอ้
มันเหมือนคุณน่ะเป็นนักร้องที่แบบ จัดเจนเวทีแล้วมายืนอยู่บนเวทีแล้วก็เอาอยู่ เฮ้ยคุณเก่งมาก เจ๋งสุดยอดมาก พี่กบว้าวค่ะ
เฮ้ย
โอ้
ขอบคุณพี่โจครับ
ขอบคุณพี่กบครับ เป็นไงบ้างครับอิ้วครับ
แต่คอมเมนต์ไปในทิศทางที่โอเคนะ
นี่โดยเฉพาะพี่กบพี่กบชอบ
ใช่พี่กบชอบด้วยเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างฮะ
คิดว่าวันนี้ก็เต็มที่เท่าที่ตัวเองมีเหมือนกันเหมือนรอบที่แล้วค่ะ
อยากให้ใครมาต่อเรา
ไหนๆมิมี่ก็บอกว่าเป็นพี่นัท
อ่า
ก็เอาพี่นัทต่อแถวไว้เลยละกัน
อ่า
ทำไมพี่นัททุกคนรักพี่นัทจังเลยฮะ
มีแต่คนรักนะฮะ
อยากให้มาต่อแถวเราเอาเดี๋ยวมาดูว่า
เอาไปต่อแถว
อ่าลองดูครับ
ได้หรือเปล่าอุปกรณ์มาเลยครับ อ่า มาเลยครับ
ครับ
โทษนะคุณจับเหมือนเป็นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะครับ
กลัว
มาเดี๋ยวผมเปิดให้นะฮะ
เฮ้ยพี่รุ่นสั่น อะไรก็ได้
และผู้แข่งขันท่านต่อไปนะฮะ คุณไอครับ
อ่า ช่วงหน้าครับเราจะได้รับฟังบทเพลงของคุณไอนะครับผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดในสายนี้ครับแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นเจ็ดรอบสามสิบหกคนสุดท้าย
สามสิบหกคนสุดท้า ย